มีความเหงาด้วยมันเกาะติดหัวใจบ้างไหม ยินดีต้อนรับผู้รับสารทุกท่านนะครับ เข้าสู่ว่าไงความเหงา แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสาวที่มีมาดลุคสตรอง ภายนอกดูแข็งแรง แต่ภายในนั้นดันซ่อนความเหงาไว้อยู่ครับ
โตขึ้นไปอะแบบพ่อแม่เราก็แยกทางนะเราแบบเราจะต้องอยู่คนเดียวถ้าไม่มีย่าแล้วหรือไม่มีครอบครัวด้านหลังแล้วเราจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้มันก็เลยเป็นการว่าแบบชินมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าโอเคเราต้องยอมรับว่าอยู่คนเดียวมันเหงา